ที่เราเห็นอยู่ตัวนี้จะเป็นในรุ่นตัวรุ่น จี ที หกหกศูนย์ นะครับ คือหน้าจอกลางครับ สิบเจ็ดจุดหก นิ้ว เป็นตัว จี ที ห้าแปดศูนย์ ในตัวระบบปฏิบัติการของเขาใช้ตัว Snapdragon
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
กระแสรถไฟฟ้าในบ้านเราไม่มีแผ่วเลยนะครับ และนี่ครับ คลิปนี้เบจะพาทุกคนครับ มารู้จักกับ neta ซึ่งเป็น neta ที่พิเศษนั่นคือ neta GT ที่เป็นรถสปอร์ต สอง ประตูคูเป้นะครับ เราเห็นแล้วนะครับ เมื่อตอนต้นปีที่เราได้ไปที่เซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ก็จะมี neta เปิดตัวรุ่นนี้ออกมา คราวนี้ครับมาถึงประเทศไทย คลิปนี้เบจะพาทุกคนครับไปดูรายละเอียดรอบคันแต่ ยังไม่ได้ขายนะ แต่จะเป็นยังไง ขายไม่ขายอยู่ที่กระแสเพื่อนๆครับ เรียกร้อง พี่เอ๋เลยจะพาทุกคนครับไปชมอย่างละเอียดทั้ง สอง รุ่นที่จะมาโชว์ในบ้านเราครับ มีอะไรบ้างไปดูเลยครับ โดย สอง รุ่นที่จะมาเปิดตัวโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เป็นตัวขายจริง ยกเว้นในตัว Speedster ที่จะเป็นคอนเซปต์ที่จะเอามาโชว์อีก แต่ว่าวันนี้เราจะเอานำรุ่น สอง รุ่นนะครับ ที่จะ น่าจะมาจำหน่ายบ้านเราแบบนี้ละกัน เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ โดยตัวรุ่นที่เราเห็นอยู่ตัวนี้จะเป็นในรุ่นตัวรุ่น จี ที หกหกศูนย์ นะครับ โดยตัวเลข หกหกศูนย์ ก็มาจากระยะทาง range ที่เขาวิ่งได้ โดยต้องบอกแบบนี้นะครับ สอง รุ่นที่เราจะพาให้ดูหน้าตาภายนอกเหมือนกันเลยนะครับ ชุดโคมไฟ แอล อี ดี ให้มาเหมือนกัน ตัวการออกแบบกันชน แม้กระทั่งตัวกล้องที่ให้มารอบคันแบบ สี่ ตำแหน่งก็ให้มาเหมือนกันเลยนะครับ การออกแบบเหมือนกันหมด ตัวกันชนด้านล่างที่ออกแบบมาเป็นแบบสีดำเงา ก็เหมือนกันตัว parking sensor ที่จะมาให้นะครับรอบคันนะครับมีมาให้ด้านหน้า หก จุด ด้านหลัง หก จุดก็มาเหมือนกันนะครับ หลักๆแทบจะไม่แตกต่าง มันจะมาต่างกันตรงด้านข้างครับ แล้วมาดูมิติตัวรถคันนี้นะครับ มีความยาวนะครับอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสิบห้า มิลลิเมตร และความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า มิลลิเมตร และความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ จะมีนะครับระยะแบบว่าไม่ได้สูงมาก จะมีความออกแบบมาเป็นแบบเพียวนะครับ เป็นรถสปอร์ต และดูด้านข้างจะมีโป่งข้างด้านหลังนะครับ มี shoulder line มาด้านบน และด้านล่างก็จะมีเส้นแบบนี้มา แล้วก็มีสเกิร์ตด้านล่างเป็นสีดำนะครับ และตัวล้อนะครับในรุ่นเริ่มต้นในตัว จี ที หกหกศูนย์ เนี่ย จุดหนึ่งที่จะแตกต่างกับในตัวรุ่นตัวท็อปนะครับ จี ที ห้าแปดศูนย์ นั่นก็คือเรื่องของคาลิปเปอร์และยางล้อ สิบเก้า นิ้วให้มาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในตัวยางที่ให้มานะครับ ในตัวเริ่มต้นเนี่ยจะให้เป็นดันลอปนะครับ ตัวส่วนไซส์เนี่ยเหมือนกันนะครับ ก็คือจะเป็นไซส์อยู่ที่ สองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบเก้า นั่นเองนะครับ แล้วก็ช่วงล่างก็เป็นในเรื่องของ Double Wishbone นะครับในคู่หน้า และมาดูมุมมองด้านท้ายรถอย่างที่บอกนะครับ ว่ามันมีความคล้ายคลึงด้านหน้าเราจะเห็นนะครับ ว่ามันมีการออกแบบที่มีความคล้ายคลึงกับในตัว LaFerrari หรือในตัว จี ที โฟร์ Lusso นะครับมีความคล้ายคลึงด้านหลังก็เหมือนกันครับจะมีความคล้ายคลึงในแบรนด์หรูนะครับสปอร์ตทางฝั่งอังกฤษอ่าจะเป็นอะไรนะครับเสียอย่างเดียวคือตัวฝากระโปรงไม่ได้มี curve ขึ้นมาแค่นั้นเองเราจะเห็นไฟนะครับเราตัวแบตนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าว่าตัวกันชนนะครับถูกออกแบบมาด้านล่างเป็นสีดำเงา มีกล้องมาให้นะครับแล้วก็ไม่ต้องหาท่อไอเสียนะครับจะมีแผง diffuser แทนนั่นเองครับโดยฝาท้ายนะครับกดปุ่มปุ๊บนะครับเราสามารถเปิดขึ้นมามันไม่ได้เด้งขึ้นมานะแต่เป็นโช้คอัพมาให้นะครับก็เป็นฝาท้ายปกติสามารถที่จะจุของและที่สำคัญในรถรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นมอเตอร์เดี่ยวนะครับขับเคลื่อนอยู่ที่ล้อหลังนั่นเองก็เลยจะมีการเก็บของได้ไม่เยอะนะครับตำแหน่งก็คือจะมีอยู่เพียงแค่แคบๆแบบนี้ใส่กระเป๋าเดินทางก็ต้องเป็นแบบแนวนอนเท่านั้นนะครับและเรามาดูกุญแจนะครับกุญแจหน้าตาของเจ้าตัว neta gt ประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นคล้ายๆแบบปุ่มทัชสกรีนนะครับเราสามารถที่จะกดเปิดล็อกนะครับแบบนี้ เห็นไหมครับรถก็จะเปิดล็อกออกมาพร้อมกับตำแหน่ง check hand ครับเราก็สามารถที่จะเปิดประตูออกมาง่ายๆแบบนี้และรถคันนี้มันเป็นสปอร์ตคูเป้สองประตูใช่ไหมครับเราจะเห็นนะครับกระจกให้มาแบบ frameless แต่ไม่ได้มาเป็นแบบสองชั้นนะครับเรื่องของเสียงก็ต้องลุ้นดูว่าเสียงจะเข้ามาขนาดไหนนะครับแต่เราจะเห็นในเรื่องของประกอบประกอบครับยางนะครับขอบประตูมีมาให้นะครับด้านข้างมีมาให้นะครับก็เป็นสองชั้นอยู่ไหนก็ต้องลุ้นเอาส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับไม่มีนะครับก็มาดูกันเรื่องเสียงกันอีกทีถ้าเกิดเอามาจำหน่ายในบ้านเราแล้วพอเราเข้ามาดูครับในรุ่นนี้นะภายในจะมาเป็นแบบ two-tone ครับจะแตกต่างจากในตัวท็อปดำส้มนะครับแต่คันนี้มากับความเป็นแบบหรูนะครับสปอร์ตหรู หนังให้มาเป็นแบบสีขาวครีมพร้อมกับสีน้ำเงินนะครับที่สำคัญเข้ามาปุ๊บจุดเด่นเนี่ยมันคือหน้าจอกลางครับ สิบเจ็ดจุดหก นิ้วและหน้าจอนะครับมาตรวัดตรงนี้อยู่ขนาด สิบจุดสองห้า นี่คือจุดเด่นของเขาแล้วก็เราสามารถที่เอา ตัวรีโมทวางพร้อมกับชาร์จ ปุ่ม Launch Mode นะครับที่จะมีให้ทั้งในรุ่นปกติในรุ่นเริ่มต้นนะครับกับในตัวรุ่นท็อปนะครับจะมีให้เหมือนกันเลยนะครับในตัว All Wheel Drive สอง มอเตอร์มีให้เหมือนกัน อีกอันนึงที่ต้องบอกนะครับจุดเด่นก็คือเรื่องของตำแหน่งของ Panoramic Glass Roof ที่มีบานใหญ่ขนาด หนึ่งจุดสาม ร้อยนะครับจริงๆมัน หนึ่งจุดสามสาม ตารางเมตรนี่แหละนะครับจะมีขนาดใหญ่แล้วก็ตำแหน่งลำโพงที่มีมาให้รอบคันนะครับมาแบบนี้เลยนะฮะโอ้ว้าวครับแล้วก็ในเรื่องของเบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้ามาให้ที่จุดหนึ่งที่น่าสนใจนั่นคือในเรื่องของตัวแป้นคันเร่งและเบรกนะครับมาเป็นแบบอลูมิเนียมและที่พักเท้าขนาดใหญ่ก็ลุ้นนะครับว่าบ้านเรามาเนี่ยจะมาแบบนี้ไหมเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับนี่แล้วมีลายตกแต่งลายคาร์บอนมาให้ด้วยนะครับอืมโอเคเลยและนี่คือภายในนะครับด้านหลังของในตัวรุ่น จี ที หกหกศูนย์ นะครับก็จะมีฟังก์ชันเป็นรถสปอร์ตนะครับสี่ที่นั่งจริงๆห้าที่นั่งก็ได้นะด้านหลังไม่มีแอร์มาให้นะครับก็ต้องใช้อาศัยแอร์ด้านหน้ามาแต่จุดเด่นอย่างที่บอกครับตัว Panoramic Glass Roof ขนาดใหญ่แต่ศีรษะเราครับพี่เอ๋นั่งหนึ่งร้อยหกสิบห้าเนี่ยศีรษะ headroom นี่จะเกือบโดนขอบด้านบนแล้วนะครับแล้วก็เราจะศีรษะจะอยู่ในตำแหน่งของกระจกด้านหลังต้องกระเถิบตัวมานิดนึงน่าจะนั่งยากเอาล่ะจบไปหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวแรงครับตัว All Wheel Drive มอเตอร์คู่เป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ หลังจากที่เราไปดูในตัว หกหกศูนย์ คราวนี้ครับ สีแดงแรงฤทธิ์คันนี้นะครับ เป็นตัว จี ที ห้าแปดศูนย์ ซึ่งจะเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับ สี่ล้อเลยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวมอเตอร์คู่นั่นเองนะครับ แรงม้าของเขานะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบหก แรงม้านะครับ แรงบิดของเขาอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนั่นเอง เราจะเห็นนะครับว่าการออกแบบของรถรุ่นนี้นะครับ จะมีความคล้ายคลึงในตัว LaFerrari และในตัว จี ที โฟร์ Lusso นั่นเองครับ โดยการที่ออกแบบไฟนะครับ เป็นเรียวยาวแบบนี้นะครับ เราจะเห็นเลยนะครับว่ามีไฟ แอล อี ดี นะครับพาดมาพร้อมกับไฟหน้านะครับ นี่แหละมันดูมีความเป็นเอกลักษณ์และดูด้านหน้า เหมือนกับคันที่เป็นสีฟ้า แต่คันสีแดงเนี่ยจะดูออกมันจะมีความคล้ายคลึงกับ Ferrari พอสมควร กันชนด้านล่างสีดำออกมาแบบนี้ แต่จุดต่างของรถรุ่นนี้ก็จะเหมือนกันในตัวของ หกหกศูนย์ นั่นคือตัวล้อครับ เราจะเห็นว่าล้อแม็กที่ให้มาครับจะเป็นลายเดียวกันก็จริงนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างคือคาลิเปอร์ คาลิเปอร์คันนี้ให้มาเป็นแบบสีแดง สี่ pot นะครับ พร้อมกับนี่เราต้องบอกเลยนะครับ ยางที่ให้มามาเป็นมิชลินตัว Pilot Sport โฟร์ ให้มานี่คือยาง Performance เลยนะครับ แล้วก็ไซส์ของตัวยางเนี่ยนะครับขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ โดยไซส์อยู่ที่ สองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบเก้า นั่นเอง นี่คือจุดแตกต่าง พอมาด้านข้างครับ เราจะเห็นนะครับว่าการออกแบบมันคือทรงเดียวกันเลย แทบแทบจะเหมือนกับในตัว หกหกศูนย์ เลยนะครับ เพราะว่าจะเป็นสไตล์สปอร์ต สอง ประตูคูเป้แบบนี้นะครับ ล้อด้านหลังให้มาขนาดเดียวกับด้านหน้า เราจะมีคาลิเปอร์ข้างหลังแบบ หนึ่ง pot นะครับ เป็นสีแดงจะแตกต่างในตัวสีฟ้าที่ตัว หกหกศูนย์ นั่นจะเป็นคาลิเปอร์ปกตินั่นเอง เราจะเห็นการออกแบบท้ายลาดนะครับ แล้วก็มีเส้นสีดำพาดมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันอีกที แวะมาดูข้างหลังนิดนึงครับ และมาดูด้านหลังครับ เราจะเห็นนะครับ เดี๋ยวพี่เอกจะขออนุญาตเปิดนะครับ แล้วก็ล็อก เห็นไหมครับ ด้านท้ายเนี่ยมีความสวยงามและลงตัว ตอนแรกก็มองอยู่ว่า เอ๊ะ มันคล้ายอะไร มองเผินๆจริงๆ คล้ายกับในตัว Aston Martin ยกเว้นว่าตัวฝาท้ายด้านหลัง มันจะไม่ได้มีเป็นลิฟต์เป็นแบบ ducktail ขึ้นมานั่นเอง จะเป็นเรียบนะครับ แต่ตัวโคมไฟเนี่ยมองจริงๆนะ อ่ะ เปิดให้ดูอีกทีนึงนะครับ มันคล้ายคลึงนะ แล้วก็นี่ครับโลโก้ จี ที ด้านหลังยังมีตัวกล้องด้านหลังมาให้ พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังอีก หก จุดนะครับ การเปิดฝาท้ายกดปุ่มด้านบนครับ อ่า นี่ครับ ฝาท้ายก็จะ flip ขึ้นมานะครับ กดขึ้นมานะครับ นี่คือการเปิดฝาท้ายจะมีโช้คมาให้นะครับ แต่เป็นฝาท้ายปกตินะครับ ไม่ได้ไฟฟ้า ราคารุ่นนี้น่าสนใจ เพราะว่าเริ่มต้นอยู่ที่เพียง แปดแสน บาทจนถึง หนึ่งล้านบาทเท่านั้น มาไทยจะเป็นยังไง น่าสนใจ เอาล่ะ มาดูภายในกันต่อครับ และเมื่อมาดูภายในครับ ต้องบอกว่าร้องโคตรว้าวครับ ว้าวอย่างเดียวไม่ได้ต้องโคตรว้าว ภายในจะจุดเด่นนะครับ คือหน้าจอขนาดใหญ่ สิบเจ็ดจุดหก นิ้ว เป็นแนวตั้งแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวรถเนี่ยเรารู้แล้วว่ามีกล้อง เขาสามารถที่จำลองครับในเรื่องของ สาม ดี นะครับ เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็น เราสามารถที่จะทัชเลื่อนได้ ที่สำคัญรถรุ่นนี้ในตัวระบบปฏิบัติการของเขาใช้ตัว Snapdragon แปด ซีรีส์แปดแล้วกันนะครับ แปดหนึ่งห้าห้า นะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ มาให้เพื่อที่จะใช้โดยแบบมีความเร็วนะครับ เราสามารถจำลองมุมต่างๆได้เลย นี่คือแค่อย่างแรก แต่ต้องบอกว่าหน้าเมนูทุกอย่างยังเป็นภาษาจีนอยู่ เพราะรถอันนี้เห็นไหมครับ พวงมาลัยยังอยู่ด้านซ้าย และจุดรองลงมาคือหน้าตาของตัวหน้าจอหน้าปัดนะครับ มาให้ขนาด สิบจุดสองห้า นะครับ ก็จะแยกเป็นสองหน้าปัด อันนี้ล่ะดูแล้วแบบแต่ว้าวจริงๆก็คืออันนี้ และที่สำคัญเราจะเห็นนะครับที่ตรงเนี้ยที่เราวางรีโมทตรงเนี้ยสามารถที่จะเป็น wireless charger และตัวรีโมทก็จะเป็นแบบสามารถชาร์จได้ก็สามารถวางครับ ก็จะมีการชาร์จจะมีไฟขึ้นมาเป็นสีแดงแบบนี้กระพริบนะครับ และที่สำคัญอันนี้ไม่ใช่เกียร์ แต่ปุ่มนี้คือปุ่ม Launch Mode นะครับ ที่จะเรียกกำลังแรงบิดนะครับ หกร้อย กว่านิวตันเมตรออกมาก็คือปุ่มนี้นั่นเอง แล้วเรามาดูตัวพวงมาลัยครับ พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านนะครับ แต่พวงมาลัยเนี่ยจะให้มาเป็นแบบ D shape นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันปุ่มต่างๆ ถ้าเห็นปุ่มแบบนี้ย้อนนึกไปถึงในเรื่องของในตัว Tesla เลยนะครับ จะเป็นปุ่มที่มันมีฟังก์ชันการทำงานคล้ายกันเกียร์นะครับ อยู่บนนี้นะ บนคอนะครับ บนคอพวงมาลัย เออ อีกหน่อยเขาจะย้ายมาเป็นปุ่มกดหรือเปล่า ไม่รู้ ไฟเลี้ยวนะครับ ยังมีอยู่ด้านซ้าย ยังไม่ได้ย้ายมาอยู่ตรงแป้น อ่า จะเหมือนใครนะ นะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราเห็นในตัว จี ที นะครับ ในตัว ห้าแปดศูนย์ คันนี้ แล้วต้องบอกว่าในเจ้า Neta คันนี้นะ การออกแบบเบาะนะครับ การออกแบบภายใน เราจะเห็นทั้งสองคัน สีแตกต่างกัน ในคันสีแดง ภายในจะมาสีดำ พร้อมกับหนังนะครับ สีส้มแบบนี้เลยนะ แล้วเราจะเห็นแดชบอร์ดด้านหน้า แอร์จะถูกซ่อนอย่างดี พร้อมกับตัวของเครื่องหมายนะครับ เป็นจรวดเลยเห็นไหม พุ่งปู๊ดเลยนะครับ แล้วก็มานะครับ มีเรื่องของหนังที่หุ้มอยู่ และที่สำคัญรถรุ่นนี้นะ ถ้าพี่เอกกดปุ่ม พี่เอกจะลองกดปุ่มดูนะ นี่ครับ กดปุ่มด้านข้าง ตัวเบาะจะถูกพับแบบอัตโนมัตินะครับ แบบไฟฟ้านะครับ เพื่อที่จะให้คนนะครับ สามารถเข้ามาด้านหลังแบบนี้เพื่อเข้ามานั่ง ปุ่มกดด้านหลังวันนี้สามารถกดได้ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งครับ และเมื่อเราเข้ามานั่งข้างหลังเราจะเห็นเลยนะครับ ว่าพื้นที่ข้างหลังเนี่ยรถคันนี้เป็นแบบสปอร์ตสองประตูนะครับ สี่ที่นั่ง แต่ถ้าเกิดสมมติว่าจะนั่งข้างหลังพี่เอ๋น่าจะนั่งลำบาก พี่เอ๋สามารถกดปุ่มเดียวได้เช่นกัน ตัวเบาะก็จะพับกลับมา ดูขาครับ ขายังอยู่นะ ขายังอยู่ แต่ตัวเบาะเนี่ยพับกลับมาเรียบร้อยแล้วครับ พี่เอ๋นั่งได้ไหมนั่งได้นะครับ นั่งได้อยู่ แต่ที่สำคัญศีรษะพี่เอ๋จะมาอยู่บนกระจกด้านหลัง ถ้าใครคุ้นเคยรถในประเภทสปอร์ตนะครับ สองประตูแบบนี้ สำหรับพี่เอ๋นะ พี่เอ๋นึกถึงอะไรป่ะ รถในยุค เก้าสิบ ครับ นึกไปถึง นิสสันซินเวียนะครับ หรือ เอส สิบห้า เอส สิบสี่ ก็ตามนะครับ นี่คืออีกอันนึงที่เป็นจุดเด่น และลำโพงที่มีมาให้นะครับ ทั้งหมด สิบสอง จุดนะครับ รอบคันเลยทีเดียวนะครับ อยู่ด้านบนก็มี ด้านหน้าก็มี และที่สำคัญถ้าทุกคนมองขึ้นไปด้านบนจะคล้ายคันสีฟ้า นั่นคือกระจก panoramic glass roof ที่มีพื้นที่ถึง หนึ่งพั พันสามร้อยสามสิบสาม ตารางเมตรเลยทีเดียวใหญ่มากๆ นี่ครับ นี่คือจุดเด่นของเขา ช่วงล่างด้านหน้าของเจ้าตัว neta gt นะครับ ด้านหน้ามาเป็น Double Wishbone นะครับ ส่วนด้านหลังครับเป็นแบบ Five Link มันจะทำให้ตัวรถมีความเกาะมากขึ้นครับ ดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับทั้ง สอง รุ่นนะครับ ต้องบอกเลยว่าโคตรว้าวมาก แต่ต้องบอกเสียใจอย่างหนึ่งคือ เขายังไม่ได้เอามาจำหน่ายในงาน Motor Expo นี้นะครับ และในปีหน้าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่จะเข้ามา ซึ่งเป็นรุ่น X ซึ่งไม่ใช่รุ่นนี้อีก คราวนี้อยู่ที่กระแสเพื่อนๆครับ จะเรียกร้องให้ neta นำเจ้าตัว neta gt เข้ามาจำหน่ายบ้านเราเร็วแค่ไหน ส่งเสียงไปหาทาง neta เขาเลยนะครับ เพราะว่าถ้าสนใจแบบนี้นะพี่เอกบอกเลยว่าเป็นรถที่ว้าวมากๆ เพราะราคาของเขาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสน ถึง หนึ่งล้านบาทที่ประเทศจีน พอมาอยู่ที่ไทยเนี่ยเราลองคำนวณกันดูเล่นๆนะครับว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่เพื่อนๆลองคอมเมนต์มา เอามาย้ำอีกทีนะครับในตัวสีฟ้าเมื่อกี้นี้นะครับที่เป็นในตัวรุ่นเริ่มต้นนะครับจะมีระยะทางที่วิ่งได้ไกลถึง หกร้อยหกสิบ เนี่ยจะมีแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปด แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และทำศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ หกจุดห้า วิ และส่วนคันสีแดงคันนี้นะย้ำอีกทีคันนี้คือตัวรุ่น Performance นะครับหรือเป็นรุ่นที่เป็น All Wheel Drive ของเขาจะเป็นรุ่น จี ที ห้าแปดศูนย์ ที่สามารถมีแรงม้าอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบหก แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ และที่สำคัญนะครับ ความศูนย์ถึงร้อยอยู่เพียงแค่ สามจุดเจ็ด วินาทีเท่านั้น อันนี้อลังการงานสร้างแน่ๆนะครับ ต้องบอกว่านี่คือสปอร์ตสองประตู คราวนี้อยู่ที่เพื่อนๆแล้วครับว่าเรียกร้องให้เขาเข้ามาจำหน่ายเร็วหรือช้าแค่ไหนกระแสตอบรับดีหรือไม่ดี เราจะเจอตัวจริงนะครับ เพื่อนๆที่ชมคลิปอยู่ตอนนี้ไปดูตัวจริงได้ในงาน Motor Expo เขาจะนำรถทั้ง สอง รุ่นนี้ไปจอดโชว์ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา วันนี้ก็ขอบคุณทาง neta ที่ให้เราได้มาชะโงกทั้งสองคัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มาเอาละไปแล้วนะครับเวลาจำกัดเหลือเกิน เราได้ชะโงกกันคนละนิดคนละหน่อยนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ